แฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ
ว้ายหนาว
หนาว <laughs>
มันก็มีลมมา
วันนี้บรรยากาศดีช่วงเช้าๆบรรยากาศดีนะคะ
ยกขายกขาจะเหยียบ เออน้ำถือหลัง
สวัสดีค่ะพี่แพรว <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะ สุดหล่อกำลังอาบน้ำค่ะ อาบน้ำแล้วก็จะใส่ชุดไปเส้นประกำค่ะ สุขสันต์วันช้างไทยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แพรว <laughs>
โอ้ย ถอยถอย โอ้ย
สุดหล่ออาบน้ำอยู่นะคะ วันนี้น้องไข่มุกไม่ได้ไปนะคะ ตอนแรกน้องไข่มุก น้องไข่มุกว่าจะไปนะคะ ทองคำทองแท่งสุดหล่อขอบคุณค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ไข่มุก วันนี้ไข่มุกเฝ้าบ้านค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่แสบน้อยบ้านนานะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็ขัดสีชวีวันให้ให้เขาก่อนนะคะ <laughs> เสียงเมย์คือเป็นจังสีเนาะ <laughs> แม่ไม่สบายนะคะ ถูขี้ไคลออกให้หน่อยนะคะ ไข่มุกอดกินโต๊ะจีนเลย ใช่ค่ะ ตอนแรกว่าจะให้น้องพ่อน้องอ่าพ่อน้องอรไทยค่ะ เป็นคนพาน้องไข่มุกไปค่ะ แต่ก็พอดีทางผู้ใหญ่เขาขอตัวน้องอรไทยไปด้วยค่ะ ก็เลย น้องไข่มุกก็เลยไม่ได้ไปค่ะ ไม่มีควานจับค่ะ
แต่ถ้าถึงหมุนนี่ยังดอกเว้ย
หมุนโชว์ตัวแล้วเนาะ คนหล่อคนหล่อ <laughs> พอไม่หนาวได้ล่ะ ไม่ต้องสั่ง <laughs> อันไหนไม่สั่งทำดีนักเนี่ยดูไข่มุกนะคะ แม่แม่คะไข่มุกนี่เริ่มเขาเรียกว่าอะไรพอไหมติดสัตว์บอก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่ม เริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ เริ่มเป็นสาวแล้วดูหัดจะหันก้นให้ตัวผู้อย่างเดียวเลย ทองคำทองแท่งใครน้ำหนักเยอะกว่ากันแม่ควานทองคำค่ะ นี่ค่ะ ทองคำเขาจะอ้วนกว่าค่ะ
มามา
พ่ออยากไม่อาบน้ำผมอาบให้ครับ <laughs> แม่นพ่อพ่อใหม่พ่อมาอาบน้ำเมื่อคืนได้อาบบ่
อาบ
อาบ <laughs> สงสัยเพิ่งอาบเมื่อคืนค่ะพี่เพลวทุกวันไม่ได้อาบตอนเย็นไม่ได้อาบนะคะ
โอ้มึงที่หนาว
ตอนเช้าๆก็อาศัยอาบแบบนี้นะคะ อาบทำท่าอาบให้ช้างนะคะ ตัวเปียกแล้วก็ไปแสดงเลยนะคะ ไม่ได้ถูสบู่นะคะ
มีเรื่องเสียกัน
<laughs>
เอ้ย
หนาวนะคะ วันนี้อากาศรู้สึกว่าจะยังไม่มีแดดมากเท่าไหร่นะคะ ยังแดดอ่อนๆอยู่นะคะ พอไม่ถึงน้ำแล้วหนาวแล้วค่ะ
อืมละออง
วันนี้มีลมอู้ขนลุกเลย หนาวหนาว ทองคำอาบน้ำให้พ่อหน่อยลูก อาบน้ำให้พ่อหน่อย
เฮ้ยมันหนาว
สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ทุกช่องเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทองคำอาบให้พ่อนั่นแม่ เป่าแล้ว ตัก ตัก ฮึบ <laughs> ตัก บอเมน เอาเอาอีกข้างนึง เอาอีกข้างนึง ตัก เฮ้ย ไม่ใช่ ทองคำ <laughs> ทองคำ ไม่ใช่ฟังนี่ <laughs> ทองคำแกล้งแม่แล้ว เอ้ย ทองคำ อาบให้พ่อไม่นั่นแม่ นี่แปรงอันนึงอยู่นี่ สีหยังไหม สีแดงบอกแม่นบอกอันนึง
สีแดงงามนะ หาสีน้ำเงินเนี่ย สีแดงมันปักหุ้ง
สวัสดีค่ะ พี่ขนุนน้อยนะคะ พี่ขนุนน้อย สุดหล่อของเราจะไปงานวันช้างไทยนะคะ คำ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  <laughs> เสียวเสียว เป่าใส่แม่เลย <laughs> โอ้ แม่สิอาบน้ำอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็งานของเราก็จะเริ่มเวลาเก้าโมงนะคะ เก้าโมงก็จะมีการเส้นเส้นไหว้พระครูประกรรมนะคะ นะคะ ก็ ก่อนจะจัดงานอะไรทุกครั้งนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมีการเส้นไหว้พระครูประกรรมเป็นอันดับแรกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ น้องช้างนักแสดงของเราวันนี้ก็จะเต็มยศเลยนะคะวันนี้ เสียงแม่เริ่มไปแล้ว <laughs> เสียงเริ่มหายแล้วค่ะ <laughs> เต็มเต็ม <laughs> เอาสบู่บ่ ช้างแฝดอยู่ในโครงการอะไรคะ อยู่อบจค่ะ อยู่อบจค่ะ โคชศึกษาค่ะ ฮึบเฮ้ยอาบเองอาบเองช่วยพ่อนะคะ พ่อเป็นคนถูขี้ไคลนะคะ ลูกเป็นคนอาบนะคะ
หมุนมา หมุนหมุนหมุน
สาวสวยของเราเฝ้าบ้านนะคะ วันนี้ช่วงที่ ช่วงที่น้องช้างไป ไป เส้นพระครูประกรรมนะคะ เส้นไหว้พระครูประกรรมแม่อาจจะไม่ได้ไปถ่ายคลิปให้กับแม่แม่ได้ชมนะคะ เพราะว่าวันนี้ทางโครงการ โคชโคชอาณาจักรเขาแจกหญ้านะคะ ก็ไม่มีใครไปเอานะคะ ก็แม่จะต้องไปเอาหญ้าให้กับแม่ทองคูณก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องแบ่งหน้าที่กันไปนะคะ จากที่ขับรถไม่เป็นนะคะ จากที่ขับรถปิกอัพไม่เป็นนะคะ ก็หัดขับจนเป็นนะคะ เพื่อไปเอาหญ้าให้เขานะคะ <laughs> เพราะว่าเวลาที่เขาแจกหญ้านี่เป็นช่วงที่ น้องช้างเขาไปทำงานพอดีค่ะ ทองคำทองแท่งต้องไปแสดงพอดีนะคะ น้องชายป้าโอนให้แล้วนะ งานเขาเริ่ม จะได้ดูบ่เนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะป้า งานเริ่มเก้าโมงค่ะ เก้าโมงเช้านะคะ จะมีการเซ่นไหว้พระครูประกรรมค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเปิดงานค่ะ
ลุกขึ้น
เปิดงานวันช้างไทยค่ะ ก็จะมีอะไรนะพ่อใหม่ถวายเพลนะคะ มีถวายเพลพระนะคะ
แล้วก็บวงสรวงพระพิฆเนศ
บวงสรวงพระพิฆเนศด้วยนะคะนะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายน่าจะเป็นโต๊ะจีนช้างนะคะ จะมีการเลี้ยงผลไม้ของน้องช้างของเราในโครงการโคชศึกษานะคะ หรือว่าโครงการของอบจนะคะ
ลงไปฮือ
วันนี้น้องช้างของเราไปเยอะนะคะ โครงการ
ถอย
อบจนี่มีมีช้างประมาณเจ็ดสิบเก้าเชือกนะคะ
แปดสิบเลย
แปดสิบแล้วบอเต็มแล้วบอ
เห็นไหม
แปดสิบเชือกแล้วนะคะ ตอนนี้เต็มโควต้าแล้ว
ถอยนะถอย ถอย ถอยมา มันจุบไปแล้ว
นี่เต็มนา นี่ทองคำชอบเล่นน้ำนะคะ
ถอยถอย
วันนี้ขอให้ไม่มีแดดอากาศไม่ร้อนนะ ค่ะพี่ขนุนน้อยตอนนี้ก็เป็นแดดอ่อนๆค่ะ อากาศก็ยังไม่ร้อนค่ะพ่อใหม่บอกอาบน้ำให้ทองคำหนาวนะคะ <laughs> ขนลุกเลย <laughs> พ่อใหม่บอกไม่รู้จะอาบน้ำให้ตัวเองหรือเปล่านะคะนี่ <laughs> ไม่ใช่พ่อใหม่จะขี้โกงไม่อาบน้ำตัวเองบอ
อาบครับอาบถอยถอย
อาบแล้วบอนั้น
อาบแล้ว
เอาสบู่บอ
ถอย มา
วันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศดีนะคะ
ถอย
แต่ต้องรอดูช่วงสายๆว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เอา
ขัดงาขัดงา อาบโชว์แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อค่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าพ่อใหม่อาบน้ำนะคะ พ่อใหม่บอกอาบโชว์เลยนี่ขัดงานะคะ เอาดินเอาดินถูนะคะ นี่ ขัดคราบสกปรกออกจากงาเขานะคะ เออจะไปจะไปงานทั้งทีนะคะ ต้องหล่อๆหน่อยนะคะ งาจะต้องขาวๆนะคะ เออให้สมกับเป็นช้างแฝดนะคะ <laughs> สุดหล่อช้างแฝดนะ ว่าพ่อใหม่ไม่ได้อาบแล้วแบบนี้ก็ได้ละค่ะ <laughs>
ทำลง
เบิ่งแก้มแหมโอ้ยขั้นเขียวแก้มทองคำเด้ ผู้ชายอะไรแก้มยุ้ย
ใส่เชือก
ฮะ
ใส่เชือก
อะไรนะ
แตกเผือก
แตกเผือก แล้วทองคำเขาจะออกเผือกเยอะกว่าทองแท่งนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ เผือกเยอะมากเลยมอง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 ดูนะคะนี่ข้างหน้าหน้าก็เผือกฝั่งนี้ก็เผือกนะคะข้างใบหูฝั่งนี้ ตรงลำตัวก็เผือกนะคะจะเผือกเยอะกว่าทองแท่งนะคะ ฝั่งนู้นทองแท่งก็กำลังอาบเหมือนกันนะคะนี่ไข่มุกอยาก ไข่มุกอยากช่วยทองแท่งอาบน้ำ สิบโมงยังอยู่บนเครื่องอยู่เลยดูดูแห้งก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะป้าขอบคุณค่ะ แต่ทองแท่งจะรู้สึกว่างาจะยาวกว่าทองคำนะคะ แต่เผือกนี่ทองคำจะเยอะจะออกเผือกเยอะกว่าทองแท่งนะคะ
แค่ยังมีเปลือกไม่
ทองแท่งจะมีแค่ช่วง ใบหูนิดนึงแล้วก็ช่วงช่วงขานะคะ นี่ เอาแปรงถูนี่ไม่มันไม่เจ็บนะคะแม่แม่ขามันไม่เจ็บ <laughs> ภาษาลาวเขาเรียกว่ามันมีแหง
อัศนิมค่ะ อัศนิม อ่า
<laughs> ต้องขัดนิดนึงนะคะต้องขัดนิดนึง พี่ดีสุขสันต์วันช้างไทยนะเด็กๆขอบคุณค่ะพี่ดีสวัสดีพี่ดีด้วยนะคะ
มาพี่
ออกงานทั้งทีต้องเอาแบบหล่อๆเลยนะคะ เขาแต่งตัวกันหมดแล้วสุดหล่อยังขัดอยู่เลย <laughs> เขาแต่งกันหมดแล้วเหรอคะ <laughs> พายอาร์มพายอาร์มก็กำลังจะออกไปนะคะนี่ วันนี้ช้างแต่ละเชือกมีแต่สวยหล่อกันทั้งนั้นเลยนะคะเตรียมตัว
จะได้ร่างสร้างไม่ได้แท้ หามึงไปถึงที่ไหน กูก็ล็อกเข้าไปอยู่ เดี๋ยวปั๊บเอาเลยเลย
ทำไมสิไปใส่ไปอาบน้ำก่อนบ่ ฮะสิไปอาบน้ำก่อนบ่ ฮะ ย่านคนบ่เสือว่าบ่อาบน้ำดิ เฝ้าไปอาบเดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันนะคะแม่แม่ขาจับเวลากันนะคะว่าอาบให้ช้างกับอาบให้ตัวเองนะคะ <laughs> จะอาบให้ใครนานกว่ากันนะคะ ใส่ชุดหล่อๆนะ <laughs> ค่ะ แฝด แฝดของเราก็หล่อไม่แพ้ใครแน่นอนขอบคุณค่ะพี่ขนุนน้อยนะคะหล่อแน่นอนค่ะนี่ ชุดก็สวยช้างก็หล่อนะคะวันนี้ งานของเราเริ่มเก้าโมงนะคะตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวทองแท่งทองแท่งจะใส่ชุดก่อนเลยนะคะ ห้าขันเสร็จ <laughs> แมนบอนอหอดหาขันบอดอกค่ะ <laughs> ขันแรกขันแรกอาบค่ะ แล้วก็ถูสบู่ สองขันที่เหลือนี่คือราดสบู่ออกน่าจะเสร็จแล้วนะคะสามขันก็น่าจะพอแล้วนะคะสำหรับพ่อใหม่นะคะ <laughs> พ่อใหม่บอกว่าพ่อใหม่ตัวเล็กไม่เปลืองน้ำนะคะ <laughs> ฮึบไปแล้วโอ้ยลมพัด <laughs> ทองแท่งแต่งรอเลยนะคะ ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนน้องทองคำนะคะ เดี๋ยวน้องทองคำจะเล่นดินก่อนนะคะ มีคุณย่าเป็นลูกมือนะคะนี่ วันนี้น้องมีนามาไหมคะคิดถึงน้องมีนามาค่ะ น้องมีนาอยู่นี่ค่ะ พี่ขนุนน้อย อยู่กับ อยู่กับลูกน้องกีวี่
นี่นะโพสให้งานแน่
<laughs> ปดสายยางให้ยาเนี่ย น้องมีนาสวัสดีค่ะก่อน โอ้ยชอบอุ้มหมาก็ลูก โอ้ย <laughs> ดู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  ขี้ดื้อ ขี้ดื้อของเรา น้องแม่ปดเองน้องแม่ปดเองก็ได้ สวัสดีค่ะน้องมีนา น้องมีนาไหนล่ะ ไปไหนละ น้องมีนามานี่ก่อน สวัสดีค่ะแม่แม่ก่อน พูดด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนั้นมาเที่ยวนะคะ วันนั้นมาเที่ยวหมู่บ้านช้างกับคุณครูนะคะ คุณครูพามาทัศนศึกษานะคะ กลัวรถบัสนะคะ กลัวรถบัส เสร็จแล้ว <laughs> หล่อเลยนะคะ โอ้มีนาบอกมีนาบอกว่าพ่อใหม่หล่อเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะนี่ สุดหล่อฉีดน้ำหอมใส่เต่าด้วยนะคะ วันนี้ <laughs> เล่าเลยค่ะอยากฟัง <laughs> เขา คุณยายไปส่งอยู่ที่โรงเรียนค่ะ พี่ขนุนน้อย คุณยายไปส่งที่โรงเรียนแล้วทีนี้ ยายก็กลับบ้านแล้วใช่ไหมคะพอทีทีนี้ เก้าโมงรถจะออก คุณครูประจำชั้นโทรมา <laughs> คุณแม่น้องมีนามารับน้องมีนาหน่อย น้องมีนาบอกว่าไม่สบายนะคะ ตอนแรกก็งง น้องมีนาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ก็เลยโทรไปหายายนะคะ <laughs> ให้ยายไปรับ แต่ทีนี้พอไปถึงแล้ว ยายไปเกลี้ยกล่อมนะคะ <laughs> ยายไปเกลี้ยกล่อม นางก็เลยมานะคะ ทีนี้นางบอกว่านางกลัวรถบัสนะคะ <laughs> นางไม่กล้าขี่รถบัส <laughs> นางไม่กล้าขี่รถทัวร์นะคะ เพราะว่ามันสูง มารถทัวร์สองสันหมดแล้ว <laughs> อย่ารถทัวร์เนาะ ตัวคู่มาเป็นไข่เนาะบัดเจ้าของมันบ่ได้เป็นไข่เจ้าของย่านรถทัวร์แต่ว่าตัวคู่คู่ขาหนูโตหอนหนูขอกลับบ้านได้บ่เพิ่นว่า <laughs> รอแต่มีกินนิดนะพ่อใหม่
ปัญญา
ปัญญาเล่นู่
ปัญญาเล่นู่นนะ
มาหอดพี่คู่ผ้าวะก็บ่ได้เป็นอีหยังเด้คุณแม่เพิ่นว่าก็บ่ได้เป็นหยังดอกค่ะ <laughs> เขาตัวเลยว่าจังซี่
เด็กต้องแข็งก็นี่
เด็กเลี้ยงแกะ
นี่ผู้ช่วยผู้ช่วยของเรานะคะขาดไม่ได้ก็คือผู้ช่วยของเราจะต้องมาทุกงานนะคะนี่ โอ้ยพ่อใหม่ยังแต่งโลยังไม่เสร็จอยู่เลย ท่องแข่งเข้าสีแล้วแล้วเด้อ เห็นพี่อ้นบ่นะเห็นพี่อ้นบ่
ผู้บ่าว
<laughs> ผู้บ่าว
ลืมกันแล้วว่าผู้บ่าว
<laughs> อุ้ยคือกะเอิ่นผู้บ่าวตอนหน้ากล้อง <laughs> เอิ่นผู้บ่าวอ้นค่ะ
มันมันรัดมันรัด
หูหอยอยู่ในเสา
เนี่ยเป็นผู้บ่าวแล้วแม่นบ่
พ่อไม้พ่อไม้ ท้องแข็งแล้วแล้ว
เอาละไทย ห่างยังยังเขาบอกห่างยังแต่งตัวยัง อ๋อน้ำปัจจัย
โอ้ยดู น้องมีนาเอื้อนผู้บ่าวค่ะพี่ พี่ขนุนน้อยเรียกผู้บ่าวอ้นค่ะ ผู้บ่าวอ้น พ่อ พี่น้องเลือดรักนะคะ พ่อไม่กับลีลาลีลาทั้งพี่เขาแล้วละได้นี่ นะคะ คนสวยก็มาหาเราแล้วนะคะมารอแล้วนะคะ
สวยแล้วเสียงแล้ว
เจอเลย
เอ้าสวัสดีค่ะน้องเพชรมาแล้ว
มีนาคม
น้ำเพชรมารอเดินไปกับผู้บ่าวนะคะตอนนี้เหลือแต่ทองคำนะคะที่ยังไม่ได้แต่งตัวเพราะว่า ควานควานมัวแต่ไปแต่งหล่ออยู่นะคะ หล่อได้แค่นี้นะคะนี่อ่ะอ่ะเออปากยังไม่แดง <laughs> อยู่ใกล้ๆกันเหรอคะกับน้องเลือดรัก ค่ะก็อยู่ไม่ไกลกันค่ะพี่ขนุนน้อยอยู่ใกล้ๆกันค่ะ
การเป็นตัว
<laughs> นานตัว นานตัว แต่งแบบรีบๆนะคะนี่เอ้ย เอาเอาจะได้กับว่าได้ดอกมือนี้ สั่งสูงโพด
หัวลม
พ่อแล้วขึ้นไปเอานั่นเลย
สวัสดีค่ะ ทองคำทองแท่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่โสภาค่ะ
ใส่กับไปได้นี่กับเพื่อนได้นี่
ตอนนี้กำลังแต่งหล่อนะคะ จะไปงานวันช้างไทยนะคะ ข้าวยังไม่ตกถึงท้องพ่อใหม่ พ่อใหม่ทานแล้วค่ะพี่แพรว <laughs> ทานเสร็จแล้วเหลือแต่คุณปู่ <laughs> ปู่ยังไม่ได้กิน ไม่ใช่อะไรเพราะว่าหนูหนูบังคับให้เขากินค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่างานเขาจะเสร็จกี่โมงนะคะ ก็เลยบังคับให้กินตั้งแต่เช้าเลย แต่ปกติพ่อใหม่จะไม่ค่อยกินข้าวแต่เช้าหรอกค่ะ วันพรุ่งนี้อย่าลืมนัดนะคะ ไม่ลืมแน่นอนค่ะ ไม่ลืมแน่นอน แล้วก็นี่อาจารย์ของเรานะคะ พร้อมแล้วนะคะนี่ พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็อาจารย์ของเราจะมีอะไรมาโชว์ด้วยนะคะ ดีแล้วค่ะ
ลูกหมาเยอะมาก หกตัว เออ ร้อง อย่าร้องสิ ร้อง ร้อง
ลูกปลาดาว เขาบอกให้ใส่ชุดไปนั่งปลาดาวไปใส่ชุดว่ะ
<laughs> สายฟ้าไม่มีชุด <laughs> สายฟ้าก็ออกมาแล้วนะคะ สายฟ้าก็ออกมาแล้ว
สายฝ่าหุ่นน้อยเพิ่นเลยหาชุดบ่ได้เนาะ
<laughs> แม่สายฟ้าไม่มีชุดนะคะ
นี่คือใครอยู่แต่
ดาว
ใครสูง
ถือไป
ใคร
จัก <laughs> บ่เคยซื้อ
เลือดดิ่นไหมดาว ไอ้ดาวเหรอ
ไม่ปิดหน้า <laughs>
ผมก็ตั้งเด็กขาง
ดีใจจัง พรุ่งนี้ได้ดูการแสดงด้วย <laughs> ค่ะ
พูดทำไม เอ้ย อันหน่อยหน่อยหน่อยอันหน่อยหน่อยหน่อยจำมันเลย
นี่สาวน้ำเพชรลอยมาหาผู้บ่าวอีกแล้ว
แม่ ไม่เป็นไร
สวัสดีวันช้างไทยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่นุจรีนะคะ
ฮะ เจ็บ
สวัสดีนะคะ
เนี่ยหรอกห้ามมันจะขอไก่บ่
ทองคำเกือบเสร็จแล้วนะคะ
ได้ดาว
ชุดเหมือนแฝดสามเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ชุดจะเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันตรงตรงลายตรงกลางค่ะ ของน้องน้ำเพชรจะเป็นสีเขียวค่ะนี่ ส่วนทองคำทองแท่งจะเป็นสีทองค่ะ
ของอาน้องเบลใช้งาเบิง
แม่ไม่น่าเออไม่น่าตั้งชื่อไว้แล้วชื่อดาว
เออประมาณตัวนี้
เช็คเด้อลืมหยังบ่
มามา
กูอยากซื้อน้องดาว
มูนี่อีก
อ่ะอันนี้มัน
โอ้ย
<laughs>
เมื่อกี้
อันนี้มันโตแม่ว่าเอา
ปูบาพี่นามาปูบาอุ้ม
เออเมื่อกี้ผู้เบามีนามาอุ้ยมีนา
อันนี้บ่แมนเด้อนี่อันนี้มันโตแม่
สวัสดีจ้าครอบครัวทองอ้วนทองแฝดสวัสดีวันช้างไทยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ราชาวดีนะคะ ตอนนี้ก็แต่งตัวกันเกือบจะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะเดินทางไป ที่ศาลพระครูประกรรมนะคะไปเส้นไหว้พระครูประกรรมก่อนนะคะเวลาเก้าโมงนะคะ แต่แต่แม่อาจจะไม่ได้ไปถ่ายนะคะเพราะว่าแม่ต้องไปเอาหญ้านะคะหญ้าที่โครงการสวนสัตว์เขาแจกให้กับแม่ทองคูณนะคะเพราะว่าไม่มีคนไปเอานะคะ
มามา
อาบยัง อ่าฮะ ใส่ดอกขาไปใส่อยู่บนใส่อยู่บนห้างประจำหมดเลย
จะเอาตัวยาวหรือจะเอาตัวสั้น
ก็ได้แล้ว เอาตัวน้อยใส่ตัวใดตัวน้อย
อุ้ยหล่อมาก หล่อมาก
สองหนุ่มๆมาแล้ว
สองหนุ่ม
อ๋อลักรถลักรถ
มันบ่สนใจเลย
สนใจอีน้ำเพชรโอ้ยยังก่อน
ไปเลย
รู้ละ ยิกอันนี้แม่เด็กขาดแล้วมีแต่ไปเป็นเด็กบ่
เออ เบิ้งน้ำเพชรเบิ้งมันเห็ด
มีอยู่อยู่เทิงอันนั้นบ่เทิงเทิงล่างสีสีฟ้าบ่ เดี๋ยวจะให้น้องมีนาน้องมีนาไปขี่ ขี่น้องไข่มุกไปบ่นี่ไข่มุกไม่ได้ไปกับเพื่อนให้น้องมีนาเป็นคนพาพี่ไข่มุกไปนะคะ
เออเพชร
เออเป็นยังล่ะ
โอ้
อ้าวโอ้เด็กก็หมาไงสำคัญเลยอ่ะก็นายกับหมาไงก็คนนั่น
น้ำเพชรพร้อมแล้วนะคะนี่น้ำเพชรพร้อมแล้ว นะคะตอนนี้เหลือแค่พระเอกทองคำนะคะ เหลือเหลือพระเอกทองคำที่ยังไม่เสร็จนะคะ
จาปลาร้า
ที่รถออกไปเนี่ยเที่ยวออกไปก่อนบ้านผมเนี่ย
โอ้ก็ใส่ อยู่หน้าทาเนาะ
โอ้
ชุดสีชมพูหวานแหววเขาเนาะ
เอาเพชรเอ้ย
ชุดอินเดีย
เจ็ดพัน
ดี
เจ็ดพัน
โอ้
เสร็จแล้วบอทองคำ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขาเอาไปใส่อยู่ที่นู่นนะคะ
เบิ่งท้ายเคล็ดละให้ยมจนว่าหมดเลย
แต่เขาสาดให้เลย
ท่านไหนแม่
เดี๋ยวเขานำมาเดี๋ยวตะกบมาอึดอ่ะไปแล้วแล้วแล้ว
แม่แม่เอาแม่ในกระเป๋าเหลืองหอยอยู่ในหัวใหม่เนี่ยจกใหม่เนี่ย
อืมนั่น
เขาถาเฮ้านี่มันยาก
ได้อย่างหนึ่งก็เหลืออย่างหนึ่งพอไม่นี่ ตลอดเลย
ดาว
เบิ้งมันเห็ดเบิ้งมันเห็ด
ดูนิ่งๆบ่ได้ติฮะ
มันมันมันติดเขาจนว่ามันไปกินหญ้า
ฮะ
เพชรนะ
ดูนิ่งบ่ได้ติ
นี่ไง
แม่แม่
วันนี้เราจะใส่เสื้อ เสื้อ พื้นเมืองนะคะ
ชุดสี
เนี่ยมาอย่าง
ไปไหนอีก
เหลือง
เนี่ยกูพอมึงเบาสินะ เนี่ยคือ เอาผักขมามัดเอวอะ
มามามา มันจะขอแน่นะเอ้ยโอ้ย มา
<laughs> พ่อเจียเอาหยัง
เก็บขอ
เก็บตะขอ
ขอขอที่ล่างหน่อยไหม
งานเหรอ
เอาเอา
เก็บ มาทางโอ้ยเก็บ
ด้วยนะมันจะไปอยู่อ่อย
โอ้ย
เออได้แล้ว <laughs> พ่อไหมให้เก็บตะขอนะคะไปเก็บไม้กวาด <laughs> พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปแล้วนะคะผ่าผ่าดึงลงไหม ผ่าบ่ซ้ำกัน
หาท่านไหนได้ดิ
มาไหนฮะติ
ดัดมันจะมาจะ หอดตาม
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยทองคำบ๊ายบายหน่อย
เอาบันไดอันนั้นนะบันไดมัด
ยังบ่ทันได้มัดจ้ะ นี่ของเองของเองนี่ รู้จักยกข้ามด้วยนะคะนี่ <laughs>
เอา
เดินไปใส่ไปอ้าว
อันนี้ก็เป็นของของเบลได้ของน้องเบลเว้ยตรงตัวผู้ตัวแม่
ถอยถอย
เบลบ่เอาน้องเบลบ่เอา
วัวได้ของ
ฮะ ตัวใด
ต้องวัวได้บ่
เต้
ไปแล้วนะคะแม่แม่ค่ะไปแล้วนะคะ น้องช้างของเราสามเชือกนะคะ
ไอ้โยละไข่
ก็จะเดินทางไปร่วมงานวันช้างไทยนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของเราด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็หลังจากที่แม่กลับไปเอาหญ้ามาแล้วก็ ถ้ายัง ยังไม่เสร็จงานก็จะไปถ่ายให้กับแม่แม่ได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สั่งงานหอนเสียน